โยโย่สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับผม Steve Ghost Hunter คนดีคนเดิม วันนี้ผมก็จะมาปราบผีในด่าน Willow Street นะฮะ เบรกเกอร์อยู่ใต้ดินนะฮะ โอ้โห แม่งเกิดสลึกเลย oh my god ผมไม่ชอบเลยอะเบรกเกอร์ใต้ดินอะขี้เกียจเดินขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ ถ้าเจอแบบผีที่แบบขยันปิดเบรกเกอร์นี่ก็เสียเวลามากๆนะฮะ quest ก็จะมี repel ใช้โทรโข่งโทรโข่งอีกแล้วเหรอ โทรโข่งทุกคลิปเลยเนี่ย พักนี้ แม่ง แล้วก็ใช้กางเขนนะครับ โอเค แต่ว่าโทรโข่งนี่คือแบบ ผมเจอแม่งทุกคลิปเลยอะทุกเกมเลยช่วงนี้ เป็นอะไรกับผมหรือเปล่าวะเนี่ยโทรโข่งเนี่ยฮะ <laughs> ทุกเกมเลยฮะ ไป อุ้ยหมอกว่ะ สวยดิ หมอกนี่คือแบบเป็นสภาพอากาศที่แบบ god สุดแล้วอะยิ่งถ้าเป็นด่านแคมป์นี่คือแบบโอ้โห easy เลย มองเห็นผีง่ายเลยทีนี้ แบบตอนโจ๊กหรืออะไรเงี้ย คือมันเห็นง่ายมาก โอเค กระดูกไม่มีนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่ไพ่ด้วย โอเค ของเล่นเป็นอะไรอ่ะ ไม่ใช่อุยจาครับ อุยจาไม่ใช่ โอเค กระดูกไม่มีนะโรงรถเนี่ยไม่เจอเลย เดี๋ยวเราดูในครัวนะฮะปึ๊บ เปิดไฟก่อน เปิดไว้ก่อนเลย โอเค ในครัวไม่มี มือลิงป่ะ มือลิงเหรอ โอ้โห เป็นของเล่นที่แบบผมเกลียดสุดแล้วอะเพราะผมเล่นไม่เป็นเลย มือลิง อ่ะ เก็บไว้ก่อนมือลิง กระดูกอยู่ไหนอะใต้ดินหรือเปล่าเนี่ย ทรงนี้ หาไม่เจอเลยฮะ ใต้ดินแล้วแหละกระดูกเนี่ย อยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดินไม่เจอเลยไม่เจอเลย โอเค ผีก็เหมือนกันนะ ผีก็ยังไม่เจอ ผีเงียบ ผีเงียบ ตอนนี้แบบกำลังเก็บตัวอยู่ฮะ นี่ไงเจอแล้ว สวย เดี๋ยวเราจะเล่นมือลิงเลยแล้วกันนะครับ โอเค เปิดเบรกเกอร์เรียบร้อย ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเปิดไฟให้สว่างก่อนนะ โอเค สว่างพอแล้ว ห้องน้ำปิดไปเลย ไม่ได้ใช้อยู่แล้วห้องน้ำอ่ะเฮ้ย บานนี้ครับ อุ้ยสวยดิ เอ้ย ไม่ใช่ Phantom นะครับ โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะได้ใช้มือลิงหรือเปล่า เพราะว่า ผีอีเวนต์แล้ว ตอนนี้ผีอีเวนต์แล้วนะครับ แล้วเราก็รู้ตำแหน่งแล้วด้วยนะ โอเค เราจะเอากล้องวิดีโอ dot projector แล้วก็กางเขนเข้าไปนะครับ โอ้โห เหลือ 79 แล้วค่าสตินะครับ กางเขนไปกันเหนือไว้ก่อน ผีอยู่ห้องน้ำนะ ใช่ มาอยู่ห้องน้ำครับ เมื่อกี้มันจับประตูใช่ป่ะ มันจับประตูเดี๋ยวเอาอันนี้มาเช็คดีกว่า ไอ้ UV อ่ะ เอาไฟฉาย UV มาเช็คจะเร็วกว่าครับว่า มันมี fingerprint ไหม แล้วก็เหยียบเกลือไหมโอเค ปึ๊บ ไป คือถ้ามีเนี่ยเกมนี้ก็จะเล่นง่ายนะ เพราะว่าเราเจอหลักฐานเร็วนั่นเองนะครับ มีไหมมีไหม ต้องมีแหละ โอ้ สวย โอเค มีครับ มี เดี๋ยว E5 ครับ อุ้ย ใจเย็นนะพี่ E5 นะครับทุกคน E5 E5 เปิดไฟก่อนโคตรมืดเลย เกลือเราจะโดนตรงนี้ โอเค นี่นะฮะ ของแท้นะฮะ E5 โอเค ก็จะมีจินโกเรียวโอบาเกะไมลิงนะครับ อ้าว โอเค รูปไม่ต้องถ่ายแล้ว เดี๋ยวเราจะ ถ่ายกางเขนทีเดียวไปเลยนะครับ เราเดี๋ยวนะ ผมเอากางเขนมา ใช่ไหมโอเค ใช่ มีตรงนี้ด้วยครับ โอเค ไม่รู้ว่ามี ghost orb ไหมนะ ถ้ามี ghost orb จะเป็นตัวอะไรอะ โอบาเกะใช่ไหมถ้ามี ghost orb อะ งั้นเราเช็คเลยก็ได้ครับ เฮ้ย เอ้า ปิดไม่ได้วะ โอ้ย เรื่องมากจริง ไอ้กล้องเกมนี้ ปิดก็ไม่ได้ ต้องโยนทิ้งก่อนเหรอ มีไหม ไม่เห็น ghost orb นะ เนี่ย ไม่เห็นเลยครับตอนนี้ เก็บเกลือด้วยครับ ไม่น่าใช่โอบาเกะนะ ตัวอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เนี่ยไม่ผมไม่เห็นเลยครับ เนี่ยมันอยู่ห้องน้ำเนี่ย โอ้ยเดินไม่ตรงเลยถือกล้องเนี่ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอเค นี่นะฮะคุณผู้ชมฮะ ถ้า DOTS จะเป็น Goryo ใช่ไหม Ghost Writing จะเป็น Myling Freezing จะเป็น Jinn แกงั้นเดี๋ยวเรา โอ้โหโยนของไปพักแล้ววะ งั้นเราจะเช็ค Freezing กับ Ghost Writing แล้วกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเอาโทรโข่งมาด้วยมี quest มีเจอทุกคลิปเลยช่วงเนี้ยโทรโข่งอะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับโทรโข่งนะแต่เจอทุกคลิปเลย มาโทรโข่งแล้วก็ Ghost Writing นะครับ Spirit Box ไม่มี Ghost Writing Freezing Freezing จะเป็น Jinn Ghost Orb ไม่เจอนะไม่ใช่โอบาเกะ ไหนดูซิฮะเปิดไฟเหรอ แป๊บนึงนะผม มันเปิดไฟใช่ไหม มันเปิดไฟเองใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเดินไปปิด เปิดไฟเองครับ ของแท้ อ่ะวางไปเลยครับ E5 โอเคจิน เอ้ยไม่ใช่จินครับไมลิงขอโทษครับไมลิงไม่ใช่ โอเค ตอนนี้นะครับก็รู้แล้วว่าเป็นตัวอะไรนะฮะ ก็เหลือแค่มันล่าเท่านั้นแหละ โอเค ไปเดี๋ยวเราจะเตรียมธูปเลยนะครับในตอนนี้ เรารู้แล้วว่าผีเป็นไมลิง ค่าสติเหลือ62ไป เหลือรีเพลใช้กางเขนใช่ไหม ขอทำไอ้นี่ก่อนแล้วกันโทรโข่ง เดี๋ยวมันก็เหลือ50แล้วอ่ะ ค่าสติเนี่ย ก็จุ่มเลยครับ ปิดน้ำดิ โอ้โห ปิดโอเค ยืนจุ่มเลยนะฮะ เนี่ยยืนจุ่มตัวนี้ไปเลย เดี๋ยวมันก็คุยครับเดี๋ยวมันก็คุย นั่งยอด้วย เฮ้ยกล้องลอยได้เหรอเย็ด โคตรเจ๋งอ่ะกล้องลอยได้ อุ้ยโยนของฮะ เอาดิคุยดิ เปิดไฟด้วยครับตรงนี้มืดมาก อุ้ย ไฟกระพริบครับ ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย นิ่งจัด 6.2 ครับ คุยหน่อยเฮ้ย โคตรเงียบเลยอะ ผมว่ากว่ามันจะคุยผมว่าค่าสติผมคง ลดต่ำกว่า50แล้ว แล้วผีก็จะเริ่มล่านะครับ เกมนี้ โดยที่ไม่ต้องใช้มือลิงเลย เนี่ย มันก็ยังอยู่แถวนี้นะ เห็นไหมมันอาจจะยากนะครับพาราโบลิกเนี่ย คือถ้าเป็นไปได้อะอยากให้มันอีเวนต์ครับ อุ้ยสวย โอเคแค่นั้นแหละ ก็จะเหลือ กางเขนกับ repel นะครับ อันนี้ก็แค่รออ่ะไม่มีอะไร คือถ้ามันอีเวนต์ได้ก็ดี อีเวนต์ไปเลยผมจะยืนให้มันดูดค่าสติไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันต่ำกว่า50ให้มันต่ำกว่าเกณฑ์นะ ผมไม่ชอบมือลิงตรงที่ว่าแบบเล่นแล้วแบบ จอมันจะมืดอะหน้าเราจะมืดอะ ผมไม่ชอบตรงนั้นแหละผมเลยแบบไม่อยากเล่นเท่าไหร่มือลิงอะผมแบบ ไม่ชอบอะ ผมเลยผมแบบ คือถ้ามันไม่จำเป็นต้อง คือยังไงอะถ้ามันไม่จำเป็นจริงก็จะไม่เล่นเลย ขอเล่นแบบปกติดีกว่า อาจจะช้าหน่อยแต่แบบ ผมไม่ชอบมือลิงอะมันน่าเล่นแล้วแบบจอแม่งดำอะ ไอ้จอไม่ดำดิคือแบบ หน้าจอเรามันจะมืดลงอะสวย คือหน้าจอมันจะมืดลงอะครับ มืดลงแล้วทีนี้มันล่าแล้วมันไม่เห็นตัวนึกออกไหม ผมไม่ชอบตรงนั้นแหละ โอเค Burn Crucifix ขอสัก4รูปแล้วกัน เกมนี้ แต่ถ้าไม่ได้4รูปผมก็จะถ่ายเกลือนะครับเกลือตรงเนี้ย ถ่ายแบบว่า ให้รูปมันเต็มนะครับ แต่จริงๆผมอยากได้กางเขน4รูป ก็ต้องรอให้มันไหม้ให้ครบ4 stack นะครับ โดยที่เราต้องรอให้ interaction หายไปด้วยนะครับ เพราะว่าตอนที่มันไหม้ใหม่ๆเนี่ยมันจะติด interaction ก่อน ก็คือรอจนกว่า EMF จะเงียบอ่ะพอ EMF เงียบก็ ค่อยไปถ่ายนะครับประมาณนี้ หรือว่าแบบมันย้ายห้องอย่างเงี้ยถ้ามันย้ายห้องผมก็จะถ่ายเกลือแล้วก็ออกไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแบบขยับกางเขนไปห้องผีห้องใหม่อะไรแบบนี้นะครับ เข้าใจไหมอ้วน เข้าใจไหมครับอ้วน แทงแม่งเลยอุ้ย จริงด้วยครับโอเคงั้นเอารูปเดียวก็ได้ มาเด เสียงเงียบมากครับตัวนี้ ไมลิ่งไงแล้วนี่แน่ ผีแก่ครับผีแก่ตัวนี้ ผีคนแก่ เสียงเงียบมากครับ ย้ายไปห้องนู้นแล้วฮะ โอเค เรียบร้อยครับอยู่ล่าแล้วไปเราก็ถ่ายเกลือ กองนี้เลยครับ3รูปก็จะครบพอดีนะ โอเคไปออกเลยไม่มีอะไรแล้วเกมนี้ คือไม่ต้องไปฝืนเอาอุ้ย เจ็ดเคแม่งแค้นว่ะ เนี่ยมันผีขี้แค้นนี่ว่ะผีแก่ผีแก่ <laughs> โอเคผีแก่นะครับไป ไม่ต้องแบบไปฝืนรอกางเขนรูปที่2ที่3แล้วเสียเวลา เอารูปเดียวก็พอแล้ว โอเคนะครับผีตัวนี้ก็เป็นไมลิ่งนั่นเองนะฮะ รูปถ่าย80 ดอลนะครับเวลาที่ทำได้ก็จะเป็น13นาที14วินาทีก็ประมาณนี้นะฮะกระดูกอยู่Right storage room นะครับก็คือ ห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินชั้นล่างนะครับ ห้องขวาเลย ห้องแรกเลย ห้องแรกเลย ประมาณนั้นประมาณนั้น โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ